กระบะสี่ประตูออโต้ยกสูงงบผ่อน แปดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาแนะนำคันนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นตัว MG EXTENDER Grand X นะคะ เป็นตัว สองจุดศูนย์ i-Smart ค่ะสำหรับใครที่บอกว่าคุณโบครับ พี่อยากได้กระบะ สี่ ประตูออโต้ยกสูง มีศูนย์บริการรองรับผ่อน แปดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเงินออกรถไม่ต้องใช้ขอแนะนำคันนี้เลย คันนี้ออกห้างอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน บาทมือสองนะคะ วันนี้เหลือเพียงแค่ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ได้ระบบ i-Smart มีศูนย์บริการรองรับ warranty ศูนย์แน่นๆกับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ คันนี้มาพร้อมกับ Apple CarPlay Android Auto กล้องมองหลัง Cruise Control ระบบ Push Start ค่ะ เรียกได้ว่าถ้าได้คันนี้ไปเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะติดตามสถานะรถได้โดยระบบ iSmart อีกด้วย ใครอยากได้ สี่ ประตูออโต้ยกสูง สภาพปีใหม่ไมล์น้อยศูนย์บริการรองรับเรื่องอะไหล่เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ขึ้นเขาได้กับระบบช่วยลงทางลาดชันอโบแนะนำคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเท่านั้นได้ สี่ ประตูออโต้ยกสูงปีใหม่ขับแบบนี้ ใครสนใจคันนี้ทักข้อความมาเลยนะคะ